สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีเด้อจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า มื้อนี้มากินแกงผักหวานให้เบิ่งนี่จ้ามาให้เบิ่งแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงจ้ะ ใส่ปลาคอย่างจ้ะปลาคอปลาคอนาเด้อจ้าบ่แม่นปลาคอตลาดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าทุกคนจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้านี่ อาหารพี่หนูก็ได้มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละกินแค่นี้แหละจ้าสิไปย่างป่านำเขาอีกจ้า กินข้าวแล้วก็สิไปอั่น เก็บผักหวานจ้าทุกคนจ้าไปเก็บผักหวานกับน้องอีกจ้ามื้อเนี้ย อัน มันจ้าทุกคนจ้าสะอ่อนมันงาม ฝนตกของกินธรรมชาติบ้านเฮาก็หลายจ้า หาอยู่อาหากินก็บ่แล้วดอกจ้าพี่หนูน่ะค่อยๆเฮ็ดไปจ้าแล้วก็เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนำเนาะจ้าทุกคนจ้า เฮ็ดหลายๆอย่างไปพร้อมกันเรื่อยๆจ้าทุกคนจ้านี่แหละจ้า แกง หน่อไม้เอ้ยไปแกงหน่อไม้ปะ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ใส่ผักไอใส่ ปลาช่อนย่างจ้าทุกคนจ้านี่จ้ามาจ้ามากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้าฝ้าวก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันหมู่จ้าทุกคนจ้าไปนำน้องจ้าทุกคนจ้า มามากินข้าวนำกันจ้าทุกคนจ้า มาฮอดป่าแล้วเด้อพี่น้องมาคนละส่วนกัน คุณคนแย่มดแดงไปก่อนลันตอนลันตอนแล้ว คุณ ซุ่มเก็บผักหวานก็เก็บผักหวานซุ่มมันแย่ไข่มดแดงก็แย่ไข่มดแดงจ้าทุกคนจ้า ไปไปเบิ่งนำกันจ้าว่า มื้อนี้สิหมานบ่จ้า นี่จ้าพอแล้วนี่จ้าต้นผักหวาน โป่งหลายอยู่จ้าแสดงว่าบ่มีคนมา นี่ มาสวยบ่แห้งเลยเด้จ้าพวกอัน อัน คนคือจังบ่มารู้ บัดมื้อนั้นคนหลายหลายแต่ก็ได้ มื้อนี้บ่มีคนมาก็สิได้อยู่ดอกเดี๋ยวไปกินอยู่คือเก่าล่ะจ้าทุกคน คุณ สูงมันนี่ เอาบ่ได้มัน โอ้ย นี่ คุณทั้งยอดพุ่นพี่น้อง โอ้ย สุ นี่จ้ะ เดี๋ยวกองเอาเทิงก่อนจ้ะมันสูง เก็บบ่ได้เลยจ้ะถือกองนี่จ้ะต้นหนึ่ง มีอยู่แต่บ่ดกใบบ่ดกจ้ะคนเก็บหลายจ้ะ พี่น้องจ้ะ ยอดมันบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าก็เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พอกินเองจ้ะ ซ้ำสิหาอยู่หากิน นี่จ้ะ ซ้ำสิหาอยู่หากิน พอได้กินได้อยากอยู่นั่นละ มาปลาผักหวานบ่ได้ผักหวานก็สิให้ว่าจังไดนี่จ้าพออีกแล้วจ้ะ ค่อยๆเก็บไปทีละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้อง ปวด เก็บได้บ่เบิดดอกหอยเอ้ย
อืม
มือเดียว
เก็บให้หมด แต่ยอดงามๆมันนะ เอาไว้มันรัดใบแล้ว
นี่จ้าทุกคน
ยอดกำลังงามเนาะ
เก็บยาก
อืม
คนหนึ่งเดี๋ยวกล้องมาให้เอา
ยอดนี้ก็ได้
เก็บอะ ได้กินเท่าไหร่ได้กิน
เครื่อง
บ่ลงมาง่ายติ
บ่แล้วเก็บอยู่ป่านี่นั่น ไปพอกันเนี่ยเก็บ
อือฮึ นี่จ้ะทุกคน
อืม
เก็บง่ายเก็บจ้ะ
ตามนี้แค่
คนเที่ยวดุจ้ามันก็บ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่าก็ค่อยๆเก็บไป ถ้าไปเจอต้นใดที่เขายังบ่เก็บก็ ก็จะมีหลายจังซี่นะจ้าทุกคน ค่อยๆเก็บไป มื้อนี้ มื้อนี้บ่กินมื้อนี้อิ่มแล้ว เก็บได้ก็สิขายมื้อนี้ <laughs> จ้า ได้หลายเติบแล้วจ้านี่ มื้อนี้น้องสาวเอากระตาให้จ้า กระตาหนักบ่เอาเขาก็เลยเอากระตาหน่อยมาให้จ้าทุกคนจ้าไปไปอันนี้ยอดบ่งามจ้าทุกคนจ้า
เขาเก็บหลาย
คนเก็บหลายไงประทันคน
อื้อ
แตกอักลากอยู่พี่น้องเลยพวกนี้ เออ
ตัวมันยอดมันใหญ่เก็บตัวยอดมันใหญ่
เออเอาแต่อันเอาได้ อันพันใหญ่ก็เอาไปก่อน
ถามหมู่
นะคะ ถ้าให้หมูเขามาเอา
เก็บถาม
ไปก่อนขอไปย่างก่อนเด้อ แถวนี้ จ้าทุกคนต้นผักหวาน กำลังแตกจ้าทุกคนจ้ากำลังแตกกำลังแตกยอดกำลังอันนี้ขึ้นมาจ้ะ มื้อนี้คือบ่ได้งามเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิพองามบางเนาะทุกคนเก็บไปก่อนเนาะ พี่หนุ่มมาคนเดียวเลยจ้ะ ทางนี้เคยมาบ่เป็นหยัง ไอ้ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปพอกันก็น้องอยู่ข้างหน้าจ้ะ อัน พี่หนูจำทางใดจ้ะมาแถวนี้ เนี่ยจ้ะ เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวมาเก็บอีกมือหลังจ้ะปล่อยมันไป เฮ้ย ย่างกินล่าจ้ะพี่น้องเห็นแตะห้อยต้นเป่า <laughs> เห็นแตะห้อยต้นเป่ามันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นี่ก็ต้นผักหวานจ้ะนี่ คนเก็บหลายจ้ะพี่หนูอยู่กลางป่าคนเดียวจ้ะ นี่ แต่ว่าแถวนี้พี่หนูหูจักอยู่เดี๋ยวพี่หนูสิย่างเลาะแถวนี้แล้วค่อยสิโง่ไปหาน้องจ้ะ นี่จ้ะ อยู่กลางป่าคนเดียว ผักหวานก็บ่ค่อยมีจ้ะ คนเก็บผักโพดจ้ะนี่ มันกระตุ้นผักหวานจ้ะหันบ่มียอด ทางนี้ นี่ ไปต้นนี้ ไปต้นนี้ <laughs> ไปหาต่อจ้ะหาเทียได้อีกเนาะจ้ะเนาะตื่มกันหาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มันบ่หลายดอกเห็นต้นมันอยู่แต่ ยอดบ่มีจ้ะคนเก็บคักโพดจ้ะ ต้นน้อย เอาจนแก่บ่มีคนเห็น อันคนเก็บกับอันคนเห็นกับ คนเห็นหลายกับหลอน <laughs> พี่น้องเอ้ย คนเห็นหลายกับหลอน คันนั้น คนบ่เห็นกับจนแก่ อืม นี่ นี่ อืม คิดว่าจ้ะ อ่อนๆรุ่นนี้ก็ต้องได้เด็ด เลือกเลือกเลือกทิมใส่หมอเลย เนาะจ้ะ ไปมือนี้ประมาณปันใดเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกจ้ะ แล้วเบิ่งจ้ะพี่น้อง ปีนั้นพี่หนูก็ยังมาเจอต้นนี้ปีนี้พี่หนูก็ยังมาเจออีกอยู่จ้าทุกคนจ้าพุ่นน่ะ เปิดมาดูคักแต่บัดยอดนี่ แต่หันบ่งามบันไดแต่ว่าก็พอได้อยู่จ้าทุกคนจ้า พี่หนูเสียจังไดไปนี่ทุกคนนี่สิเห็นน้ำพี่หนูสิตั้งกล้องไว้ไกลๆให้แนมเบิ่งได้จ้าเด้อทุกคนจ้า ไปมาเก็บกันจ้า โอ้ยปีนั้นก็มาพอต้นนี้แหละจ้า มาคนเดียวมาพออีหลีจ้าปีนี้ก็ยังเหลือให้อยู่คือเก่าจ้า เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย โอ้ยสะออนจ้ามามา ตั้งกล้องให้เบิ่งไกลๆเนาะจ้าเนาะมันอันอยากให้เห็น ว่ามันสิบ่มาพอพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นว่ามันคือเก่า ปีนั้นก็มาได้ต้นเดียวนี่แหละจ้าทุกคนพอกินเลยจ้าพี่นู้นนะ ปีนั้นยาวกว่านี้แกปีนี้บ่ทันแก อึบ อยู่ข้างล่างกับพ่ออยู่ข้างล่างจ้าทุกคน นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ววันนี้ ตั้งหลายปีแล้วยังมาพ่ออยู่จ้าทุกคนจ้าสองปีแล้วพี่หนูก็ยังมาพ่ออยู่คือเก่าต้นเก่านี่ ก็ได้หลายคือเก่าอีกพร้อมไหมโชคดีมากๆเลยจ้า ไปต้นอื่นมีแต่ห้อยค้อนเก็บไหมจ้า ส่วนงาม อุ้ยต้นตาย เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> บ่งามทอมือนั้นแต่ว่าก็โอเคอยู่เนี่ยจังเสียจ้ะ ดูเหมือนตั้งแต่เกิดตั้งแต่มันโป่งมามาสิมีคนอัน สิมีคนเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่าหันเขาก็บ่มาอีกจังซี่นะ ต้นเดียวพอกินเลยพี่น้องนี่จ้ะ หาอยู่หากินเนาะ หมาน นกกระห้องโผปกโผปกมาจ้ะทุกคน นี่จ้า สวยเลยจ้า นี่จ้าทุกคน ยืนยันความแม่นยำของสมองจ้ะจำได้เสยต้นเก้าเนี่ยแหละจ้ะ ไปไกลๆนี่มีอีกหลายต้นเดี๋ยวเราไปหาต่อจ้า แถวนี้ ต้นผักหวานเยอะมากๆเลยจ้ะทุกคนตา แต่ว่าให้คนเก็บจนแปดมิลลินพี่น้องนี่ กำลังแตกกับมี พุ่นนั่นอีกต้นหนึ่ง พี่หนูยางผ่านมาอีกกับพุ่นทั้งพุ่นอีกก็จ้ะหลายต้นจ้ะ แต่ว่าหันบ่มียอดจ้ะคนเก็บ ไปยางต่อจ้ะ ใกล้สิฮอดหมองนัดหมายกับน้องแล้วจ้ะไป อยู่คนเดียวจ้ะ อยู่คนเดียวในป่าพี่น้องเลยพวกเนี้ย ป่าอีหลีเด้ เนี่ยไป เขาเจ้าเก็บแปลนดีดีพี่น้องเลยพวกเนี้ย ต้นต้นเต็มอยู่ แต่ว่าคนเก็บแปลนมินลินจ้ะพี่น้อง พี่หนูเมื่อยแล้วล่ะเศร้าเมื่อยจะข้าวกันเศร้าหมจะข้าวกันจ้ะค่อยไปต่อนะจ้ะเนาะ จ้ะ กลางป่าเลย ทะลุออกจากป่ามาแล้วจ้า กำลังไปเจอผักหวานงามๆจ้าทุกคน พี่หนู ได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันจ้ะ พี่หนูย่าน ต้องพาเขาไปหาน้อง พี่หนูย่านจ้ะ โอ้ยขาอ่อนเลย หมุนปลาออกมาจ้ะ ผักหวานก็ได้หลายอยู่จ้ะคุณ กินบ่หมดดอกจ้ะ พี่หนูย่านจ้ะทุกคน แต่เสียงเขาคุยกันหัวเราะคุกคิกคุกคิกคุกคิก จักสิแม่นพวกต่อนกจักสิแม่นพวกใดอะจ้ะ ทุกคนจ้ะ โอ้พี่หนูย่าน จากน้องอยู่ใส่ผู้บาด ย่างมาคนเดียวสั่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นหูทางอะ เพิ่นว่าเพิ่นหูทางเพิ่นว่า เพิ่นว่าย่างมาผู้เดียวกำลังไปหอดหมองผักหวานหลาย อัน กัดไปขอคนย่านมาเนี่ยไปผู้เดียว น้องเคยจะเข้าไปทางใด เพราะว่าพี่หนูว่าป่านี่หูจักอันกล้ากล้าย่างอยู่เพิ่นว่าเนาะ ก็บ่คิดว่าจะมีคนมาอยู่ในป่านะจ้าทุกคนจ้า ไปจ้าทุกคนพี่หนูจะพาย่างไปหาน้องเนาะ อีกพักหนึ่งพี่หนูไปฮอดคู่สาแล้วล่ะจ้า ก็สิปลอดภัยแล้วล่ะจ้าจ้าทุกคน พี่หนูว่าพอ พอได้เลี่ยมอยู่จ้านี่จ้า สามต้นจ้ะใกล้ๆกัน นะคะ ให้พี่หนูขอเก็บกันด้วยจ้า ตอนนี้พี่หนูออกมาอยู่ข้างป่ามันไก่รถไก่รถเราจ้าเพราะไก่เราจ้าขามเนินนี่ไปกระหอดรถเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพี่หนูขอเก็บผักหวานก่อนจ้า มันหน่อยๆเดี๋ยวพี่หนูสิเก็บฟ้าวๆนะจ้าทุกคน โอ้จ้าทุกคน อีกตัวนึง มันหลายอยู่จ้ะแต่มันบ่หลายไอ้จะวางได้ มันปรุงหลายอยู่แต่มันบ่เป็นกลุ่มมันมัน แบบว่ามันบ่ยาวสักลากคือมือนั้นโอ้เฮีย บ่ยาวสักลากคือมือนั้นนะจ้ะทุกคนจ้ะมันอันแบบว่า แตกไปทั่วทีมนะแบบว่าห้อยคนเก็บไปแล้วจ้ะมันก็เกิดมาใหม่จ้ะจ้ะทุกคนนี่ เต็มเลยจ้ะดอกอันอ่อน มูนี่เก็บบ่ต้อง เก็บไปบ่ต้องเด็ดแกงเลยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บไปบ่ต้องเด็ดแกงเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวพี่หนูเก็บก่อนจ้ะ มาจ้าทุกคนจ้า ยอดมันงามพี่หนูก็เลยสิเก็บให้เบิ่งจ้ะเอาต้นมันลงเนาะ นี่จ้ะ ยอดงามงาม แต่ว่ามีคนพ่อจ้ะ ย่างเลาะปลาสิหาน้องกับพ่อเอิ้นหากับบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะไปหาโฮมอยู่ไสเนาะเลาะสระน้ำพุ่นละจ้ะมันคือใช่สิปลอดภัย งามงามพี่น้องจ้าเห็นป่ะจ้า เห็นอยู่เนาะ กล้องเอา ต้นมันสูง ยืนเก็บค่าต้นคงเบิดหวัง งามอยู่คือเก่าล่ะจ้า ขันคนบ่พอมันก็จังสี่ล่ะจ้าทุกคน เอิ้นหาน้องจนเมื่อย จักอยู่ไส นั่นแฮงบ่ค่อยปากจ้าทุกคนเอ้ย โอ้ย งาหักงาหักแล้ว แต่ย้อนว่าอยากให้ เอฟ ซี เห็นนะจ้า สุดท้ายก็พองามจนได้เนาะจ้า <laughs> โอ้ยสองต้นก็พอกินแล้วถ้าท่านกินจ้ะ จะกินบ่เบิดก็สิให้น้องเอาไปขายร่วมกันไป กินอิ่มแล้วล่ะ คนจ้ะทุกคน งามคือเก่า โอ้ย เฮ็ดคลิปมันก็เฮ็ดยากเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะจ้า อย่าว่าพี่หนูเด้อขันรุดฟงรุดเฟรมแน่ก็ได้เด้อจ้ะ อย่าว่าพี่หนูเด้อจ้ะเพราะว่ามันเฮ็ดยากจ้ะ มันเฮ็ดคลิปยากมากๆเลยคนเดียวบ่มีคนซอย บ่มีคนมาถ่ายให้ ผู้ใดคิดฮอดพ่อใหญ่ก็บ่ต้องห่วงแล้วดอกจ้าขันมาบ้านแล้ว เราบ่ได้ยากกับพี่หนูดอกเฮ็ดกับข้าวไว้ให้แล้วห่อไปกินน้าแล้วเรียบร้อยจ้าทุกคนจ้า นี่จ้ะงามงามพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วล่ะคุณ คุณ เพิ่งกระต้าแล้วล่ะคิดไว้มันกี่เหี่ยว ปะ ย่างออกไปเรื่อยๆไปจ้ะเดี๋ยวก็ฮอดน้องดอกหาเบิ่งกัน จ้าทุกคน พี่หนูฮอนคัก ไง ผักหวานก็ได้หลายดอกจ้ะกินบ่เบิด ผักหวานน่ะหม้อแกงบักไง แต่ย่านคน คุณจ้าพี่หนูสิกลับกล่องให้เบิ่งจ้าว่าพี่หนูมาอยู่ที่ที่ปลอดคุณจ้า เขาเจ้าปลูกมันแซวอยู่เพิ่นตากแดดป๊าด พี่หนูคือสิบ่ได้กินดอกเด้อจ้ามารับจ้างกินคือสมัยเมื่อก่อนนี่คือสิเฮ็ดบ่ได้แล้วล่ะจ้า ฮ้อนคักอีหลีจ้าตายแท้ๆแดดไหม อืมเอิ้นหาน้องจนเมื่อย แต่ว่าก็มีน้ำมีหยังกินอยู่ดอกจ้า เดี๋ยวพี่หนูกินน้ำกินท่าก่อนจ้านั่งเล่นก่อนเนาะเมื่อย โอ้ย